สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นแล้ว แล้วก็ประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดคลิปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลง เพราะว่ากำลังรอ render อยู่ แล้วก็ไปเปื่อย วันนี้น่าจะมีแก้งานอีกนิดหน่อยที่ deploy ไปนะ ประชุมเช้าเมื่อเช้าก็เขาก็มี report มา แล้วก็แต่ว่าไม่รู้วันนี้กูมีความรู้สึกว่ากูอยากออกจากห้อง คืออยากไปข้างนอก แต่ว่ากูไม่รู้ว่ากูจะไปไหนดี ไปว่ายน้ำคนเดียวตอนบ่ายก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่า หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ว่ากูตื่นมาพร้อมกับอาการเจ็บคอ กูไม่รู้ว่าเมื่อคืนน่ะมันหนาวแล้วกูนอนกรนหรือเปล่าแบบคอแห้งอะไรเงี้ย น่าจะไม่เป็นไรมากหรอกเพื่อนๆบอก แล้วก็กูหลับสบายนะเมื่อคืน หลับดีมาก หลับตั้งแต่ 4-5 ทุ่มอ่ะ รู้สึกดีที่ได้ออกกำลังกายแล้วมันนอนไวทำให้มันเหมือนแบบกลับมา back on track การนอนได้ดีขึ้น แล้วก็นอนเต็มนะ นอนสมมุติว่ากูนอน5 ทุ่ม ไม่ใช่สมมุติดิ เมื่อคืนกูนอน5 ทุ่ม แล้วกูตื่นประมาณ8 โมงเนี่ย โอ้โห แจ่มว้าวมาก แล้วตื่นขึ้นมาแบบล้างหน้าทำงานอะไรเงี้ย แต่ว่าแอบใจหายไปนิดนึงแบบกูนึกว่าเพลินยังอยู่ คือกูไม่ได้ดูนาฬิกา แล้วกูก็จับจับนึกว่าเพลินอยู่เปล่า ไม่อยู่ เพลินไปตั้งนานแล้ว เพลินไปตั้งแต่7 โมงกว่าแล้วเลยยังไงก็เดี๋ยวเริ่มวันนี้ เดี๋ยวไปรอ render คลิปแล้วก็อัพคลิปก่อน ทำงานเสร็จแล้วอัพคลิปแล้วเย้ เรียบร้อยก็ที่เห็นของพลุงพลังนี่ก็คือกะว่าจะไปว่ายน้ำนะ แล้วก็ไปหาข้าวกินก่อนแล้วก็ไปว่ายน้ำหรือว่าไปว่ายน้ำก่อนแล้วค่อยหาข้าวกิน ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันไปว่าไปที่รถกัน สรุปเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะ เดี๋ยวไปปั๊มที่เราเคยกินกะเพราเนื้อที่ค่อนข้างอร่อยนะในย่านนี้ก็คือไอ้ปั๊มใกล้ๆนี้แหละที่กูเคยไปชาร์จแบตเดี๋ยวไหนๆก็ไปแล้วก็จริงๆแบตมันลดไปแค่ 2-3% เอ้ย 5% เพราะฉะนั้นชาร์จซะหน่อยก็ได้ชาร์จแล้วก็กินข้าวไปนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเค ว่ายน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้เมื่อกี้กูกินข้าวไปไม่ค่อยอร่อยนะรู้สึกว่า ไม่ค่อยดีไม่ค่อย work ไม่ค่อย work เป็นข้าวยำไก่แซ่บข้าวมันยำไก่แซ่บอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดจอมเทียน พัทยา หรือว่าชลบุรี คือหาดจอมเทียนอะ จะเรียกว่าเป็นของพัทยาหรือเป็นของชลบุรีหรือเป็นของอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าหาดจอมเทียนนั่นแหละ ก็เห็นทะเลแล้วมันหิวใจว่ะรู้สึกดีว่ะเดี๋ยวถ่ายให้พวกมึงดูด้วยแล้วก็กะว่าจะนั่งอ่านหนังสือกันซะหน่อยก็คือหนังสือพี่เบียร์นะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปสักเนี่ยอ่านสักชั่วโมงนึง4 โมงค่อยกลับน่าจะชิวๆตรงโน้นก็น่าจะรถไม่ติดนะ แล้วก็อะไรอีกดีวะ ก็ไม่มีอะไรทำแหละก็ชิวๆงั้นขออ่านหนังสือก่อนแล้วกันนะ ไปอ่านหนังสือ กลับมาจากหาดจอมเทียนเรียบร้อยกลับมาที่ห้องแล้วจริงๆจากตรงนี้ไปหาดจอมเทียนถ้ารถไม่ติดก็20นาทีถึงนะก็ใกล้ๆเลยแล้วก็นี่ตอนแรกต้องออกไปรับเพลินแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวกลับกับแบมบูก็เลยโอเคเยี่ยมเลยกูก็นอนเปื่อยดู YouTube อะไรไปแล้วก็เดี๋ยวงานค่อย deploy พรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จะ test วันนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ชิวๆไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน รอเพื่อนๆกลับมาเดี๋ยวคิดว่าเหมือนเพื่อนๆนัดว่าจะไปกินปลาทิพย์แต่ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะคือก่อนหน้านี้เขาเป็นเจเป็นเหมือนแบบขายอาหารเจแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กลับมาขายแบบปกติหรือยังข้าวต้มปลาทิพย์นี่เป็นข้าวต้มแห้งที่ดีที่สุดในชีวิตที่กูเคยกินเลยนะดีกว่าที่ภูเก็ตอีกคือภูเก็ตเนี่ยเป็นที่แรกที่กูได้กินข้าวต้มแห้งเว้ยแต่ว่าข้าวต้มปลาทิพย์เนี่ยที่เนี่ยแม่งดีกว่าคือหลายๆร้านเลยดีกว่าหลายๆร้านเลยด้วยเครื่องที่ให้แน่นด้วยอะไรด้วยคือกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ยให้เหมือนกับร้านเปลวอะที่กูไปเมื่อวันก่อนอะนะที่นครปฐมอะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้กินหรือเปล่านะรอเพลินกลับมา เอาดีๆเมื่อกี้ใครอยู่ในห้องแบมบู
ไม่ได้
จะได้บอก
ไม่มีคนอยู่
มันมีคนเคาะกลับมา
ผมควรบอกว่าไง
ฮะ
ผมควรบอกว่าไง
ไม่มีคน
ไม่มีคน
ใช่ไหม เมื่อกี้มีคนเคาะกลับมาเพลิน
หรอ
ก็เพลินเป็นคนเคาะ แล้วมันมีเสียงกึกๆกลับมาหรือมึงเคาะ
ไม่ได้ขออย่าคุณนะอย่ามาเนียน
เอาล่ะ
ไม่ใช่ผมเคาะห้องคุณแล้วมันมีคนเคาะตับกลับ มันคือยังไงสรุปมันคือยังไง
คุณน่ะเนียนนะเนียนนะ
เชี่ยแล้ว มันต้องมีหนูที่หยิบชีสไปแหละสักคนหนึ่งโอเคสรุปว่าปลาทิพย์ไม่เปิดนะแล้วก็มากินโคโค่อิชิบันยากูอยากกินฮาจิบังแต่ว่าไม่มีใครเห็นด้วยเลยสักอย่าง แล้วก็มีร้านอะไรเยอะแยะมากมายมีหมาด้วยข้างหลังน่ารัก ไปกินโคโค่กันนะจ๊ะ
มันมีธีม
ทำตัวอะไรของคุณ หมุนหัวได้ป่ะมันวะหมุนหัว
เขาว่าตัวปลอม ไปถ่าย
กลับมาห้องเพลินแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะไปอาบน้ำนอนกันวันนี้กินไปอิ่มมากวันนี้กินแบบธรรมดานะแค่แบบข้าวแกงกะหรี่กับไข่เลยก็รู้สึกว่าอิ่มนะเพราะกูเพิ่มข้าวแต่ว่าที่อิ่มอ่ะไม่ใช่เพราะว่าแค่โคโค่นะกูไปกินอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย <sighs> แล้วก็นี่เดี๋ยวเพลินๆตั้งปลุกแล้วนี่เพลินเพิ่งตื่นอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวอาบน้ำยังไม่รู้ว่าตัดคลิปหรือเปล่าเพราะกูเริ่มง่วงแล้วถ้าอาบน้ำแล้วเฟสก็อาจจะไปตัดคลิปนะแต่ว่าถ้าไม่เฟสก็อาจจะนอนเลยยังไงก็ติดตามกันครับพรุ่งนี้เดี๋ยวไว้เจอกันยังไงก็ลงคลิปทุกวันอยู่แล้ว <sighs> สรุปวันนี้โชคดีนะรู้สึกดีที่ตัวเองแบบขับรถออกไปที่หาดจอมเทียนแล้วก็ได้นั่งอ่านหนังสือได้ใช้เวลาแบบกับทะเลแบบแค่เห็นทะเลก็ยิ้มแล้วรู้สึกดีโอเคไปขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ